ผู้ใจบุญใจกุศล สายบุญทุกท่าน สวัสดีค่ะ คลิปนี้มามูเตลูที่ ใจกลางเธอ กรุงเทพมหานคร ศาลท้าวมหาพรหมหรือที่คนทั่วไปเรียกว่าศาลพระพรหมเอราวัณ ที่แยกราชประสงค์ ตรงหัวมุม โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณ และจะพามามูเตลูต่อที่เซ็นทรัลเวิลด์ สามารถนั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีชิดลมค่ะ ศาลท้าวมหาพรหมตั้งอยู่ตรงหัวมุม แยกราชประสงค์ โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวศักดิ์สิทธิ์ ชื่อดังระดับโลก เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของกรุงเทพมหานคร เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชาวต่างชาติชาวเอเชีย และชาวไทยจำนวนมาก พระพรหมในพระพุทธศาสนา คือท้าวมหาธาดา ประชาบดีพรหม เป็นเทพเจ้าสูงสุดในคติของศาสนาฮินดู เป็นเทพเจ้าแห่งการสร้างสรรค์ ความเมตตา เป็นพระผู้สร้างโลก และให้กำเนิดสิ่งต่างๆในจักรวาล และให้กำเนิดคัมภีร์พระเวท ส่วนคติของชาวไทยที่รับคติความเชื่อจากศาสนาพราหมณ์ฮินดู เชื่อว่าพระพรหมเป็นผู้ลิขิตชะตาชีวิตของบุคคลต่างๆ ตั้งแต่เกิดจนตาย เรียกว่า พรหมลิขิต และหลักพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ศาลท้าวมหาพรหมได้รับการขนานนามเป็นพระพรหมแห่งภาคพื้นเอเชีย เรื่องความศักดิ์สิทธิ์อภินิหาร ทุกท่านจำได้ไหมคะ เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2558 มีเหตุการณ์ช็อกความรู้สึกของชาวไทยและผู้ศรัทธาต่อพระองค์ มีผู้ลอบวางระเบิด แต่พระองค์ท่านได้รับความเสียหายเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ บูชาพระองค์พร้อมกันค่ะ ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า ข้าขอนบน้อมนมัสการแด่องค์พรหมผู้เป็นอธิบดีโลก โอมปาระเมสนมัสการัง องการะนิสวารัม พรหมเวสยัมภูปะสาวะ วิษณุ ไวยาธานะโมโทติรูปัม ทะระมา ยิกะ ญาณังยะไวลาคะมุลัมสัทธานันตระ วิมูสตินันนะมัตเตนะมัตตะเร จะ อะการัง ตะโถวาจะ เอตามาตาระยัตตะยันตรามา กัฏฐนารัมลา จะสะระวะปะติตัม สัมโพภะกะสะโกทิวะทิยัม มะตัมยะตะเร ขอให้ทุกท่านสำเร็จสมหวังในสิ่งที่อธิษฐานขอพรค่ะ บูชากันต่อเลยนะคะ อยู่เดินมาอีกนิดจะเจอท่านท้าวอมรินทาธิราชค่ะ ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า โอมสักกะเทวตา วันทานัง สุขิตามหาลาโภ ทุติยัมปิสักกะเทวตา วันทานัง สุขิตามหาลาโภ ตติยัมปิสักกะเทวตา วันทานัง สุขิตามหาลาโภ แล้วอธิษฐานขอพรค่ะ ช่อง Supang Channel ขอให้สายบุญทุกท่านสำเร็จสมหวังในสิ่งที่มุ่งหมายในชีวิตด้วยเทอญ สาธุ มามูกันต่อกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ใครที่ต้องการสมหวังในเรื่องความรัก ขอให้มาที่นี่ได้เลยค่ะ มาขอพรท่านท้าวตรีมูรติค่ะ ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า สาธุ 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 อุกาสะ ข้าแด่องค์พระตรีมูรติผู้ยิ่งใหญ่ ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล กราบเบื้องบาทแด่องค์ท่านแล้ว พระองค์เคยประทานพรแด่ทวยเทพทั้งหลาย ผู้ปฏิบัติดี ผู้ปฏิบัติชอบทั้งหลาย บัดนี้ข้าพเจ้ามากราบเบื้องบาทแด่พระองค์ท่านแล้ว จึงขอพรจากพระองค์ ซึ่งประทานไว้ ณ บัดนี้ คำอธิษฐานขอพร Tesaṃ amhākaṃ พรใดๆ อันประเสริฐจงมาบังเกิดแด่ข้าพเจ้า Tumhākaṃ และจงบังเกิดแด่ผู้คุ้มครองข้าพเจ้า Dīghāyukā มหาเดชา มหาปัญญา มหาโภคา มหายสา มหาลาภา Pañcavīsati bhayañca dvattiṃsa channavutti rogañca soḷasa upaddavā antarāyañca aññantikā antarāyañca bāhira antarāyañca viratitavā hotu yāvajīvaṃ bhavissatīti. มูกันต่อเลยค่ะ เทพแห่งความสำเร็จในด้านต่างๆ มีโชคและมีทรัพย์ เงินทองสมความปรารถนา บูชาแบบสั้นๆ เมื่อเดินผ่านตามเทวาลัยหรือสถานที่ต่างๆ ค่ะ โอมศรีคเนไสยะนะมหา ขอให้สายบุญทุกท่าน ประสบแต่ความสำเร็จ มีโชค มีทรัพย์ มีเงิน มีทอง สมปรารถนาด้วยโอ